สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่เป็นเช้าวันจันทร์นะ ที่แบบพนักงานออฟฟิศแต่ละคนก็ใช้ชีวิตอย่างเศร้าหมองใช่ไหมคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย เราจะมาลองทำภารกิจนะคะ ถ้าเรามีเงิน 1,000 บาท แล้วเราอยากจะ ขายอาหารนะ ด้วยวิธีต่างๆนะคะ เราจะสามารถสร้างให้เงินเนี้ยเจริญเติบโตนะคะ จาก 1,000 บาทในวันจันทร์กลายไปเป็นกี่บาทในวันศุกร์นะคะ จะขาดทุนหรือจะกำไรนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากไปรับขนมนะคะ ที่เราสั่งเอาไว้นะ วันนี้สั่งบานอฟฟี่เอาไว้นะคะ ส่งที่ทำงานนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ
ก็ได้น้องมาแล้วนะคะ เราก็เตรียมกล่องแช่เย็นเอาไว้ด้วยนะ
ที่เราก็ไปรับขนมมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ออกเดินทางไปทำงานกันแล้วค่ะ ไปกัน รถติดมากเลยวันจันทร์น่ะเนาะแล้วก็ตำรวจก็คือปล่อยให้แต่รถทางด่วนไปอย่างเดียวเลย
ไปส่งก่อนนะคะ
เลิกงานแล้วนะคะ หมดสภาพ ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้ออุปกรณ์ทำเบเกอรี่นะคะ วันนี้ก็ได้กำไรมาละ พรุ่งนี้มีคนสั่งเค้ก มะพร้าวอ่อนนะคะ เยอะอยู่พอสมควรเดี๋ยวต้องไปทั้งร้านเบเกอรี่ แล้วก็ไปซื้อไข่แล้วก็มะพร้าวที่ตลาดนะคะ โอเคไปกันเลยค่ะ
สงสัยต้องได้เชฟเอียนแล้วนะมะพร้าวหอมนะคะ65 บาท 1 กิโลเลยนะ ปกติเขา70 บาทเนาะได้ลดมา50 บาท โอเคค่ะ เอาหน่อยหนึ่ง เชฟเอียนช่วยหนูด้วยนะ ไข่นะ ไซส์ M มันก็จะเป็นเบอร์2พอดีนะคะ 95 บาท เดี๋ยวจัดเลยแพงหน่อยก็ได้ ครั้งที่แล้วก็ใช้ เรามาปิดดีลที่มะพร้าวร้านนี้นะทุกคน 10 ลูก 12 บาท เห็นไหมคะไปลากมาอีก แล้วก็รีบกลับมาอบขนมนะคะ ต้องเข้าประมาณ 5 รอบเลยนะ
เป็นวันที่2ของการทำภารกิจเมื่อเช้านะคะ ถ่ายอะไรไม่ทันเลยนะ เพราะว่าต้องทำเค้กนะคะ มาส่งเช้าวันเนี้ย ประมาณ 40 กว่าชิ้นนะ แต่เราก็ทำเผื่อมาเป็น 60 ชิ้นโดยประมาณนะคะ เราก็ไปส่งนะ แต่ว่าพอทำเสร็จจริงอะทำได้ประมาณ 45 ชิ้นนะ เพราะว่าทำเป็นซอสเค้กมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วทำหน้าซอสหน้าครีมไม่ไหวนะ ทำไม่ทันนะคะ ก็เลยเอาเท่าที่จำนวนที่มีคนสั่งแน่นอนก่อน แล้วก็เกินมานิดหน่อยนะคะ ก็ขอขอบคุณลูกค้ากิตติมศักดิ์ของหนูด้วยนะ
นี่ก็จะเป็นรูปเค้กที่เราทำตอนเช้านะ แล้วก็ทำเสร็จแล้วก็รีบเรียกพี่ Lalamove นะคะ มารับไปส่งเลยเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงมาเจอกันต่อตอนเย็นนะคะ เลิกงานแล้วเป็นยังไงบ้าง
เลิกงานแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านนะคะ จะไปเปิดออเดอร์ที่บ้านนะ เพราะว่าไปตลาดได้ลูกพร้าวสดมากเลยอะแล้วก็พุทรานมสดนะคะซึ่งก็เนี่ย <laughs> เลื่อนไม่เดินแล้วค่ะ เส้นประสาทไม่เดินเลยใจพอดีระหว่างทางอะไปเจอแบบ
พี่คนนึงเขามานั่งเดี๋ยวให้เงินเขาก่อนนะคะ
พี่เขามานั่งแบบขอ ไม่อยากใช้คำว่าขอทานนะก็แบบว่าขอเงินน่ะเนาะเอ็นดูเขาเนาะ ก็เลยเอาตังค์ให้เขาเนาะรู้สึกว่า ถ้าชีวิตมันไม่หมดหวังจริงคงไม่มานั่งตรงเนี้ยนะ เราก็เลยแบบแบ่งขนมชั้นไปให้เขาชิ้นหนึ่งนะเขาก็บอกว่า ไม่เอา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 แบบไม่เอาจริงจังเลยนะแล้วก็เอาไม่เอาไม่เป็นไรค่ะไม่เอาก็ไม่เอาอะไรเงี้ยว่าแล้วเขาก็เราก็เดินออกมาใช่ไหมเขาก็ตะโกนตามหลังบอกว่าไม่เอาเพราะว่ากินแล้วคิดถึงแฟนเก่าแล้วเจอเขาก็บอกด้วยนะว่าคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอ็นดูเขาเนาะโอเคชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละป่ะเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวเจอกันนะคะตอนนี้เราก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะรีบปอกผลไม้ก่อนนะแล้วก็ลงขายในกลุ่มหมู่บ้านนะคะพอดีเรามีแต่กล่องไซส์เนี้ยนะคะถ้ากล่องแค่นี้จะขายได้แค่25 บาทก็รู้สึกแพงแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้ามันน้อยมากๆเดี๋ยวเราจะใส่ถุงนะคะเดี๋ยวลองปอกดูก่อนแล้วกันนะ วันนี้ก็เป็นวันที่3ของการทำภารกิจฟิชโชของเราแล้วนะ ก็หาเงินไปได้ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้กลับไปคิดดีๆนะเพราะว่าไม่มีเวลาหยุดตัวเองเลยนะคะ เมื่อเช้าก็ตื่นมาแล้วก็แบบว่าทำหน้าเค้กอีกนะทำไว้เกินจากเมื่อวานเราจะมีตัวเค้กที่แช่เย็นเอาไว้นะคะแล้วก็ทำหน้าเค้กมาอีกวันนี้มีคนสั่งไว้4ชิ้นนะคะก็ทำแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ วันนี้เนาะก็จะเป็นวันที่ เราต้องไปทำงานที่มันแบบว่า เวรมันเข้าตอนเช้ามากนะคะก็คือ เนี่ย7 โมงกว่าๆเราต้องถึงแล้วนะ บ้านเราค่อนข้างไกลจาก ที่ทำงานมากเลยนะประมาณ40 โลนะพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นได้สักพักเลยเนาะ ก็เราไม่สามารถทำอะไรขายเปิดออเดอร์อะไรขายได้เลยนะแล้วก็เมื่อวานใช่ไหมเราเอาผลไม้ จากตลาดมาขายเพื่อนๆขายไม่ได้เลยสักชิ้นนะคะเศร้าเนาะการขายของ เราก็เรียนรู้มานะว่ามันก็ขายไม่ได้ตลอดนะคะวันนี้เราอาจจะขายดีพรุ่งนี้อาจจะขายไม่ดีเนาะแล้วยิ่งเศรษฐกิจช่วงนี้มันไม่ค่อยโอเคเลยนะคะคนก็ไม่มีกำลังในการจ่ายเพราะว่าหาเงินได้น้อยลงเนาะเราเอาผลไม้ไปขายใช่ไหมคะ ที่บ้านอย่างเงี้ย เราไปถึงบ้านประมาณ6 โมงกว่าแล้วอะ ซึ่งก่อนนั้นมันมีคนขายสับปะรดไปแล้วนะแล้วเขาก็ขายจนหมดด้วยนะคะ คือคนที่กินอะไม่ได้กินผลไม้ทุกคนเนาะแล้วคนที่กินผลไม้ทุกคนก็อาจจะเป็นสัดส่วนแค่สัดส่วนหนึ่งนะแล้วเขาดันซื้อสับปะรดไปแล้วอีกแล้วก็ยังถูก double ด้วยก่อนหน้านั้นนะคะ ต่อจากคนที่ขายสับปะรดอะมีคนขายน้ำส้มอีกนะเราก็โอเคไม่ต้องผุดต้องเกิดละก็คือขายไม่ได้นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามันมีทางจัดการกับสินค้านั้นนะเราก็อาจจะจริงๆเราลงขายในแอปไปแล้วด้วยนะคะแต่ว่าอาจจะลงดึกไปหน่อยนะคนก็เห็นน้อยนะคะแล้วก็มันค่อนข้าง เลยมื้ออาหารไปนิดนึงแล้วนะคะก็คือ อาจจะไม่ใช่เวลาที่มันเหมาะนะแล้วก็ตามปกตินะหนึ่งที่ขายไม่ดีนะก็จะเป็นวันพุธนะคะแต่ว่าก็แล้วแต่นะคะไม่ใช่ทุกพุธที่จะขายไม่ดีนะอย่างวันนี้ก็เป็นวันพุธเนะคะ จริงๆ ถ้าเป็นวันพุธแบบเนี้ย ถ้าเราเปิดร้าน Delivery นะ เราอาจจะปิดร้านเลยนะคะวันเนี้ย เพราะว่าเป็นวันพักไปเลย แล้วก็วันพฤหัสจะเป็นวันที่ขายดีที่สุดนะ เราก็จะค่อยเก็บพลังงานไปใช้ในวันพฤหัสให้มันแบบเต็มที่ไปเลยอะไรเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าวันนี้เราจะขายได้เท่าไหร่นะคะ
ก็มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ จะเอาขนมเค้กไปส่งกันนะ นี่คือขนมเค้กของเราให้ดูใกล้ๆ ก็จะเป็นข้างล่างเป็นตัวแป้งนะคะ แป้งเค้ก แล้วก็ ข้างบน top เป็นตัวครีมมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะมีดอกไม้กินได้นะ
ก็ตอนเย็นแล้วนะ เมื่อเช้าออกบ้านเช้ามากเลยนะคะ ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นเนาะเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะ กลับบ้าน <laughs> เดี๋ยวจะไปแวะตลาดก่อนนะ วันนี้คงจะต้องปิดร้าน Delivery ของตัวเองนะคะขายอาหารคาวที่ทำงานเนาะ ตอนแรกไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะพรุ่งนี้ยังคิดไม่ออกนะคะ ก็เลยลองถามดูเนาะว่าที่แผนกใครอยากกินอะไรกันบ้างนะก็เปิดประมาณ1ชั่วโมงก็ปิดเลยนะคะกลัวทำไม่ไหวนะเดี๋ยวจะไม่ได้นอนนะคะ ก็มีคนสั่งเนาะเราก็ขาย บานอฟฟี่นะคะ ที่เราขายไปวันจันทร์แล้วว่าพอดีว่าคนที่เขาทำเขาเปิดออเดอร์พอดีเนาะเราก็เลยไปสั่งไปรับมาต่อรับมาสร้างกำไรต่อนะคะ ก็มีบานอฟฟี่นะ แล้วก็มี น้ำผลไม้สกัดเย็นนะคะ ที่เราขายอยู่ในร้านของเราอยู่แล้วนะ แต่ว่าวันนี้ก็จะเพื่อเป็นการใช้เงินแบบ เงินที่มันมีหลักแหล่งจริงๆนะ ไม่ใช่เงินจาก Delivery นะคะ เราก็จะแยกส่วนกันเนาะเดี๋ยวจะต้องไปซื้อผลไม้ใหม่นะคะ ก็จะมีฝรั่งนะ มีคนสั่งฝรั่ง มีคนสั่งสับปะรดนะ น้ำฝรั่ง น้ำสับปะรด แล้วก็น้ำแตงโมนะคะ อันนี้คือลูกค้า request มาเนาะ ก็เอา3น้ำนี้นะคะ เดี๋ยวไปซื้อที่ตลาดกัน แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นอาหารคาวนะคะ ที่มีคนสั่งมาประมาณ10กล่องละก็คือ ข้าวหน้าไก่ย่างซอสจิ้มแจ่วนะ อันนี้ก็คือพี่ทำงานบอกว่าอยากกินน่ะ อยากทำขายเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยทำเลยทำเลยค่ะ ถ้างั้นหนูทำเลย ก็เลยได้มาอีก1งานนะคะ ทั้งหมดตอนนี้โหออเดอร์เยอะมากเลยนะ ไม่รู้จะทำไหวหรือเปล่านะ แต่ก็ ลองดูนะ คือเวลาออกจากที่ทำงานนะ ถ้ามันมาชนเวลาสักประมาณ5โมงเนี่ย รถมันจะติดมากเลยนะคะ ในกรุงเทพเนาะก็ต้องอดทนนิดนึงนะซึ่งตอนนี้ก็จะปี๊ดแตกแล้วนะ เพราะว่าตื่นเช้ามากเลยนะคะ เมื่อเช้าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยเราออกแล้ว ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกอีกรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็ยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจทุกคนเนาะที่ทำงานแล้วก็หาเงินนะเหนื่อยเหมือนกันเนาะขายของเนี่ยนะคะ แต่ก็ทุกทีเราไม่ได้หักโหมขนาดนี้นะ แต่อันนี้เป็นภารกิจพิเศษเนาะที่อยากจะลองทำดูว่ามันจะได้แค่ไหนนะได้หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวลองให้มันสุดเลยนะอาทิตย์นี้นะ
ดื่ม ผลไม้เยอะมาก มีทั้งผลไม้ไทยแล้วก็ผลไม้นอกเลยนะ แต่ก็ต้องมาดูแต่ละวันว่าแบบไหนมันสดหรือไม่สดนะ ต้องมาเลือกทีนึงนะโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อ ผักกันนะ
ทุกคนซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เหงื่อแตกระเบิดนะ เราคิดว่าเราน่าจะซื้อผลไม้เยอะเกินไปนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเผื่อนะคะ แล้วก็ ขายนะ ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังถ้าคิดเงินเราก็ยังได้กำไรอยู่นะ แต่จะได้น้อยนะคะ มันไปพลาดตรงฝรั่งนะ มัน ทำไมแพงจังเลยเนาะ เดี๋ยวเรากลับไปคิดอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าอย่างนี้ก็คือจะขาดทุนค่าฝรั่งนะ <laughs> ขาดทุนน้ำฝรั่งนะ ตอนนี้ก็คือซื้อฝรั่งมาประมาณ 4 กิโลนะคะ มีคนสั่งทั้งหมด 1 2 3 4 อ๋อ คนสั่งแค่ 4 ขวดเองนะ แต่เราซื้อมาแบบ เยอะเกินไปอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนสั่งฝรั่งสดด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาไปเฉลี่ยนะ แล้วก็ตอนนี้ที่ยังขาดอยู่นะ ก็จะมีสะโพกไก่แตงกวา ไปซื้อของกันต่อ เหนื่อยมากเมื่อกี้ถ่ายไม่ไหวนะคะ เพราะว่าต้องยกสับปะรดเองนะ 16 ลูกนะน่าจะประมาณเกือบ10 โล 10 กว่าโลนั่นแหละ
ก็จะเป็นตลาดอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่เป็นพวกเนื้อสัตว์นะ แล้วก็พวกผักต่างๆ จะมีผักร้านที่แบบว่า อยู่นอกกระแสนะ แต่ผักเขาจะสดนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูก่อน จะไปดูแตงกวานะ โอ้ปิดแล้วร้านนั้นเราแอบเห็นแล้วเดี๋ยวมาดูร้านนี้แทน ค่ะเดี๋ยวเราซื้อผักก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านไก่นะคะ เดี๋ยวดูสะโพกไก่จะมีหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวจะช็อปไก่กันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้ของครบหมดแล้วนะ คือแบบว่าไก่อะยังถูกกว่าฝรั่ง ไม่รู้ว่าขายน้ำผลไม้สกัดนี้แบบคิดไปคิดมาจะเหลือกำไรหรือเปล่านะ โอเคไว้เดี๋ยว ขับรถกลับบ้านก่อนนะ
วันที่ 4 ของการทำภารกิจของเราแล้วนะ หาเงิน 1,000 บาทนะคะ เมื่อเช้าก็ไป ก็รีบตื่นเช้ามากเลยนะคะ มาทำ ข้าวไก่อบนะ ก็หมักไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาอบ ทีนี้ก็ใช้สูตรแบบว่าไก่นุ่มไง มันก็เลยแบบว่าต้องใช้เวลาอบแบบค่อนข้างนานนะ เกือบ2 ชั่วโมงอะ ชั่วโมงกว่าๆนะคะ
นี่ก็เป็นน้ำฝรั่งสกัดเย็นนะคะ ก็สดๆอย่างนี้เลยนะ ไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวพอครบแล้วเปิดเสร็จปุ๊บ เทใส่เหยือกตรงนี้ แล้วก็กรอกใส่ขวดนะคะ
นี่ก็จะเป็นรูปข้าวไก่อบนะคะ ที่เราทำเนาะ รับออเดอร์มาเมื่อวานนะคะ ประมาณ 20 กล่องนะ ก็อันนี้รูปที่เราถ่าย และนี่ลูกค้าถ่ายให้นะคะ ก็พอมาถึงที่ทำงานก็เดินไปส่งนะ ส่งทั้งน้ำและขนมเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเย็นกันนะ ตอนเย็นของวันที่ 4 ของการทำภารกิจของเราแล้วนะ เป็นวันที่เริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอะ เหนื่อยแล้วนะคะ ง่วงนอนมากเลยนะ ประเด็นสำคัญคือมันง่วงนอนมากเลยนะคะ คือแบบว่ามันตื่นเช้าต่อกันมาหลายวันเนาะแล้วก็แบบว่ารีบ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 ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย เราก็คืองานหลักของเรานะมันก็แบบช่วงนี้มันค่อนข้างหนักด้วยนะคะ แน่น ทุกวันเนี่ยมันไม่มีช่วงแบบเบรกเลยนะคะ ก็ ทำให้รู้สึกโอ้ยเหนื่อยมากเลย <laughs> เดี๋ยววันพรุ่งนี้ยังคิดไม่ออกเลยอะว่าจะหาเงินด้วยอะไรดีอะ โอเคเดี๋ยว ขอกลับไปนอนหลับสักงีบก่อนนะคะแล้วก็ตื่นมาคิดก็ได้นะ โอเคค่ะก็ไว้เจอกันนะวันพรุ่งนี้นะคะ ครับ ก็ตอนนี้เป็นเย็นวันศุกร์แล้วนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะว่าวันสุดท้ายของการทำภารกิจนะเมื่อเช้าเราไปผ่านพบกับอะไรมาบ้างนะคะ ก็เริ่มจากว่าเมื่อวานตอนเย็นนะเราหลับใช่ไหมเราก็เลยไม่ได้ plan เรื่องของอาหารหรือเรื่องของอะไรเนาะแต่สักประมาณใกล้ๆทุ่มเนาะก็มีคนที่เขาสั่งข้าวไก่อบนะคะไลน์เข้ามาบางคนก็โทรมาว่าอร่อยนะเนี่ยพรุ่งนี้ไม่มีเมนูอะไรหรอนะคะก็เลยถามว่าอยากกินอะไรดีคะเนาะลูกค้าก็บอกว่าอ๋ออยากกินข้าวหมูทอดค่ะเราก็เลยได้เลยเดี๋ยวทำข้าวหมูทอดเนาะ ก็ไม่ไหวแล้วค่ะไปจ่ายตลาดไม่ไหวแล้วก็เลยตัดสินใจสั่ง LINE MAN Mart มานะคะเมื่อคืน หมูก็มาส่งที่บ้านชืบเนาะหน้าร้านเนี่ยเขาราคา243บาทนะหมู3ชั้นกิโลนึงนะคะแต่ว่าในแอปเนี่ย248บาทก็โอเครับได้อยู่นะ ก็ตามนั้นนะคะเสร็จแล้วก็หมักหมูเนาะเครื่องหมักต่างๆก็มีอยู่ตั้งแต่วันที่ทำข้าวไก่อบก็คือเมื่อวานใช่ไหมคะ ก็ใช้วัตถุดิบเดียวกันได้ทีนี้เนี่ย ปัญหาก็คือว่าหลังจากนั้นที่เราเปิดออเดอร์ในกลุ่มที่ทำงานนะคะเราก็หลับเนาะ ตื่นมาอีกทีนะคะมีออเดอร์ทั้งหมด18กล่องนะซึ่งหมูที่เราซื้อมามันไม่พอแน่ๆนะคะ ก็ คิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะประกอบกับตอนเช้านะคะเพิ่งมารู้ว่ากล่องนะคะหมดจากบ้านเลยกล่องที่เราสต็อกไว้ Delivery อยู่ตลอดทุกวันทุกวันนะ คือเราเข้าใจว่ามันอยู่ในลังที่เราเก็บไว้นะคะจะมีกล่องที่เราแบบว่าเอาไว้เก็บของอะไรพวกนี้เนาะ มันหมดอะค่ะหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือสักกล่องเลยก็เหลือประมาณแบบ3กล่องที่เป็นกล่องที่ไซซ์ที่มันไม่ใช่ที่เราต้องการจะใช้อะนะคะก็เลยโอ้แย่แล้วล่ะตอนเช้าก็ตื่นมาก่อนตี 5อีกนะแล้วก็มาเตรียมของนะคะเตรียมนั่นเตรียมนี่ไว้แล้วปุ๊บ6โมงนะคะ ไปถึงแมคโครเลย <laughs> ก็ไปเข้าไปซื้อกล่องในแมคโครนะคะ6โมงเราเป็นลูกค้ารายแรกนะแต่โชคดีของเรานะที่แมคโครแถวบ้านนะคะคือห่างจากบ้านแค่10นาทีเองก็เลยแบบว่า ทันนะคะพอกลับมาถึงก็รีบแพ็คของเนาะแพ็คของเสร็จปุ๊บก็ออกไปส่งที่ทำงานนะคะก็ทันเวลาเนาะวันนี้ก็ปิดอาทิตย์แบบ ค่อนข้างโอเคนะคะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะสรุปเนาะรายใช้จ่ายที่จ่ายออกไปนะคะว่าได้เท่าไหร่บางส่วนนะเขาให้เป็นเงินสดนะแล้วก็เนี่ยยังอยู่ในสภาพนี้อยู่เลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปนับนะ แล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าจะโอนให้นะคะ เพราะว่าเราจะแนบ QR code ไปกับกล่องอาหารนะ ติดไปกับถุงเลย ลูกค้าก็จะได้โอนให้เราสะดวกนะ ไม่ต้องมาคอยนับเงินทอนเงินนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาคอยถามเลขบัญชีกันเนาะ ก็สะดวกดีนะคะ ก็เดี๋ยวไปสรุปกันนะคะ
ก็เดี๋ยวเรามาคิดยอดรวมกันนะคะ ว่าเงิน 1,000 บาทของเราแต่ละวันมันเพิ่มขึ้นยังไงกลายเป็นเท่าไหร่เนาะ ก็อย่างวันจันทร์นะคะ เราลงทุนซื้อบานอฟฟี่ไปนะ 24 ชิ้นนะคะ เราทำกำไรได้แค่ 120 บาทเองนะ ใครจะมองว่าเยอะก็เยอะนะคะ แต่เราว่ามันก็ค่อนข้างน้อยนะ แต่ว่ามันก็พูดถึงมันก็ไม่ได้เปลืองพลังงานมากนะคะ เราแค่รับแล้วก็เอาไปส่งเนาะ เพราะฉะนั้นได้เงินเพิ่มมา 120 บาทในวันจันทร์นะคะ ส่วนวันอังคารนะ เป็นวันที่เราลงทุนค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่ามีคนสั่งออเดอร์เค้กแบบล็อตใหญ่มากเลยนะคะ แต่ก็เราจะรู้ที่ที่แบบว่าตรงนี้ขายอะไรถูกเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปตรงนั้นนะคะ ค่าต่างๆเนี่ยมันจะไปหนักในเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะคะ เพราะว่าเราต้องซื้อกล่องโฟมด้วยเนาะ แล้วก็อันนี้บางส่วนลูกค้าก็จะจ่ายค่าส่งมาให้ด้วยนะคะ ก็จะมีเรื่องของกล่องโฟมถาดฟลอยล์ของขนมเค้กนะ ที่ราคาค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็พวกไข่แป้งน้ำตาลพวกนี้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยังเหลือให้ใช้ในงานต่อไปได้อีกนะ ก็จบวันนะคะ จากเงิน 1,120 บาทนะ เราลงทุนไป 966 บาทนะคะ รวมค่าส่ง Lalamove ด้วยนะคะ เพราะว่าต้องไปส่งที่โรงพยาบาลที่ไม่มีที่จอดรถเนาะ ก็เลยใช้เงินแก้ปัญหาไปนะคะ ค่าส่งก็โดนไปอีกนะคะ แล้วก็สรุปรวมแล้วนะคะ ลูกค้าโอนกลับมาให้เราเนี่ย 2,520 บาทนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนของเค้กที่ทำเกินไว้เนาะ ก็ขายได้หมดเลยนะคะ 240 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นจบวันนะ เราก็จะมีเงินอยู่ที่ 2,760 บาทค่ะ ต่อมาที่วันพุธนะ เราก็มีเงินอยู่ 2,760 บาทแล้วเนาะ เราก็ทำเค้กนะคะ จะมีคนที่สั่งเค้กเมื่อวานไม่ทันเนาะ เขาก็ขอให้เราทำเพิ่มนะคะ เราก็ใช้ของที่สต็อกอยู่จากเมื่อวานเนาะ เอามาทำใหม่นะคะ ก็ไม่ได้มีค่าวัตถุดิบเพิ่มเนาะ แต่ถ้าจริงๆแล้วอาจจะต้องคิดค่าแรงเราเข้าไปด้วยนะคะ ก็ใช้ได้เงินมานะ 160 บาท แต่เรานะคะด้านไปซื้อผลไม้นะคะ หาทำว่าจะเปิดออเดอร์ร้านตอนเย็นเนาะ ก็ ลงขายก็ช้านะคะ แล้วก็มัวแต่ขายร้าน Delivery ของตัวเองอีกนะ ก็ทำให้ขายไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ผลไม้ยังอยู่ตรงนี้นะ ก็ขาดทุนไป 40 บาทนะคะ จริงๆก็คือขาดทุนค่าผลไม้เต็มๆเลยนะ แต่ก็พอหักกับกำไรที่ได้มาก็คือวันนี้ติดลบไป 40 บาทเนาะ เพราะฉะนั้นยอดเงินรวมตอนนี้จะเหลืออยู่ที่ 720 บาทนะคะ ทีนี้เราเดินทางมาถึงวันพฤหัสนะ ก็จะมีการขายของ 3 อย่างนะคะ ที่ลงทุนไปเนาะ อันแรกก็คือขนมบานอฟฟี่ที่รับมาและขายไปนะคะ รับมา 700 บาท ขายได้ 800 บาทเนาะ อย่างที่2นะคะ ก็คือข้าวหน้าไก่นะ ก็จะเป็นค่ากล่อง ค่าไก่ ค่าข้าว ค่าเครื่องปรุง ค่าซอสต่างๆนะคะ ลงทุนไปจริงๆ ลงทุนไปประมาณ 360 กว่าบาทนะ ขอปัดขึ้นไปเป็น 380 เลยนะคะ ขายได้ 11 กล่อง กล่องละ 50 บาทนะ เป็นเงิน 550 บาทนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะ เราขายน้ำผลไม้สกัดเย็นนะคะ อันนี้มันเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงเลยนะ ที่เราคำนวณปริมาณผิดนะคะ แบบแตงโมนะ ก็ยังเหลือนะคะ ตอนนี้นะที่ร้าน แต่ก็จะขายต่อในแอป Delivery ได้เนาะ แต่นี้เราจะคิด total รวมเลยนะคะ ว่าเราขาดทุนจริงนะ ก็คือเราซื้อผลไม้ไปทั้งหมด 370 บาทนะคะ 3 อย่างนะ ขายไปได้ 535 บาทเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราได้รับเงินน่ะทั้งหมดนะคะ เป็นกำไรรวมแล้ว 615 บาท สิ้นสุดวันตอนเย็นรวมทุนที่เรามีอยู่แล้วที่เราทบเข้าไปเนาะ เราก็จะกลายเป็นมีเงิน 3,335 บาทค่ะ ส่วนในวันศุกร์นะคะ ก็เป็นวันที่หมดสภาพเพลียร่างนะคะ ก็ ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ ลงขายอะไรที่เคยทำมาอยู่แล้วเนาะ ก็ลงเป็นข้าวหมูทอดนะคะ ก็จะมีในส่วนของข้าวหมูเนาะที่ราคาค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เมื่อเดือนธันวาคมนะ ปีที่แล้วนะคะ ราคาหมูวันที่ 22 ธันวาคมยังราคาอยู่ที่ 199 บาทเองนะ เรานี่จำภาพที่แปะหน้าร้านได้เลยนะคะ แต่วันนี้ที่เราซื้อนะ ที่แมคโครราคา 245 บาทนะคะ หมูสามชั้นเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหนักตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็เลยใช้ส่วนของสะโพกปนเข้ามาด้วยเนาะ แต่อันนี้ไม่ได้เป็นข้อเสียเลยนะ ลูกค้ากลับรู้สึกโอเคนะคะ เพราะว่ามันไม่เยอะเท่ากับหมูสามชั้นเนาะ แต่ก็ยังอยากกินหมูสามชั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หมดค่ากล่องค่าข้าวค่าน้ำจิ้มค่าผักรวมกันทั้งหมดนะคะ ไป 650 บาทนี่เป็นพวกค่าหมูค่าวัตถุดิบเนาะ แล้วก็ ค่า และอื่นๆนะ เราทบไปเลยนะที่ 90 บาทนะคะ ก็รวมแล้วลงทุนไป 740 บาทนะคะ เหลือกำไรแค่ 340 บาทเองนะ อย่างเศร้านะคะ วันศุกร์เนาะ เราก็เอามารวมกับทุนทั้งหมดของวันพฤหัสนะคะ ก็จะเป็นเงินทั้งหมด 3,675 บาทนะคะ พอดูอย่างนี้เนาะ 5 วันทั้งหมดนะคะ ทำกำไรไปได้ เหมือนจะเป็น 3 เท่าของเงินต้นเลยนะ แต่ก็ บอกตามตรงว่าเหนื่อยมากๆเลยนะคะ มันเหมือนกับเราใช้เวลาเพิ่มไปอีกวันละ 4-5 ชั่วโมงได้เลยนะ ในการทำของพวกนี้เนาะ ซึ่งถ้าเราคิดค่าแรงนะ ค่ายิวก็คือส่วนของอะไรต่างๆที่ต้องสูญเสียไปใช่ไหมคะ แล้วก็ค่าของพวกน้ำมัน ค่าแก๊สอะไรที่เราต้องเดินทางเนี่ย เพื่อนๆอาจจะต้องลองชั่งใจดูนะว่ามันคุ้มกันหรือเปล่านะคะ แต่สำหรับเราเนาะที่เอาจริงๆถ้าเราไม่ได้ทำอะไรพวกนี้เนาะเรากลับบ้านมาเราก็คงจะมานอนถ่าย TikTok ดูอะไรอย่างนี้เฉยๆ หรือว่าทำอะไรที่มันว่างเปล่าเนาะแล้ว ตัวเราเองเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรอยู่นะตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าเราก็ happy พอสมควรนะที่เราสามารถสร้างเงินได้เท่านี้นะคะ ต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะเอาเงินนี้นะคะ ไปทำกำไรต่อนะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำวิธีการไหนดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีไอเดียนะ ก็ส่งมาบอกกันได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะ ถ้าเราคิด challenge ใหม่ๆออกนะคะ ที่มาท้าทายตัวเองนะ เดี๋ยวเราก็จะลองทำมาอีกนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และที่สุดแล้วนะ เราขอเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้าทุกคนเลยนะ ที่ขายของนะคะ หรือใครก็ตามที่กำลังพยายามหางานนะ หาเงินนะคะ เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวนะ เมื่อก่อนที่เราทำงานประจำนะคะ เราไม่เคยเห็นคุณค่าของสิ่งพวกนี้เลยนะ บางทีไปซื้อข้าวอ่ะ ยังไม่เข้าใจเลยว่าอันนี้มันถูกหรือแพงนะ เราไม่เข้าใจความเหนื่อยยากของแม่ค้าเลยนะ เท่ากับการที่เรามาขายเองนะคะ รู้เลยว่า คือบางอย่างอ่ะ โอ้โห เหนื่อยมากเลยนะ แต่ได้กำไรน้อยมาก คือเขาทำด้วยใจจริงๆ อย่างเงี้ย อันเนี้ยเพิ่งรู้เลย เพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อของซื้อขนมมาขายต่อนะ เราก็ไม่ต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ <laughs> เราก็เข้าใจเลยนะว่า กำไรของเราอ่ะ มันก็เป็นส่วนที่ทำให้เขาได้กำไรลดลงอ่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ช่วยๆกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ ใครที่กำลังท้ออยู่นะคะ ก็เนี่ยเราก็ทำได้นะ ทุกคนก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็สู้ๆนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ